รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความดีทั้งหมดการทำจิตใจให้ผ่องใสนี้คือหัวใจของพระพุทธศาสนากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการอยู่เย็นเป็นสุขของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยในเช้าวันนี้ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้ณโอกาสนี้ขอเชิญครับ ขอกล่าวนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านท่านผู้ชมครับรายการอยู่เย็นเป็นสุข มาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับใน ช่วงนี้นะครับซึ่งเราเองก็จะนำธรรมะสาระต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง การเล่าธรรมะให้กันฟังนั้นเป็นมงคลข้อหนึ่งในมงคล38ประการนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่เคารพครับทางรายการของเราได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีบทบาทในการจัดการศึกษา ในปัจจุบันนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรักษาการคณบดีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ท่านพระมหาทองเชิดกตปุญโญ จากวัดจันทารามกรุงเทพมหานครไปพบพระคุณเจ้าพร้อมกันครับนมัสการพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพรท่าน วิทยากร
ครับผม
แล้วก็ ท่านผู้ชมรายการอยู่เย็นเป็นสุขทุกท่าน
ครับ
ช่วงนี้ ท่านทั้งหลาย ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมา ก็คือเป็นช่วง งานลอยกระทง
ครับผม
ซึ่งเป็นประเพณี คนไทยและคนต่างชาติด้วย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องลอยกระทง
ครับผม
ซึ่งอาตมาจะระลึกถึงที่ประเทศอินเดีย
ครับผม <laughs> ประเทศอินเดียก่อนเลย
ประเทศอินเดียก็ เช่นเดียวกันนะ ที่นู่นเขาจะเรียกว่าดีปะวารี
ดีปะ
ดีปะวารี
ก็ทีปะก็คือประเทศเนี่ยนะ
เช่นเดียวกันก็คือประทีป
ครับ
วารีก็คือ น้ำหรือสายน้ำ
ครับผมอ๋อครับครับ
ซึ่ง ชาวอินเดีย ถือว่าน้ำเนี่ย เป็น สิ่งที่ทำคุณประโยชน์
ครับ
ให้กับชาวอินเดีย
อืม
มากที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
คนอินเดียจะบูชาแม่น้ำคงคา
โอ้ครับ
จะไม่ให้น้ำเสีย
ครับ
บ้านเราก็เช่นเดียวกัน
ครับ
ที่มาลอยกระทงก็มาเพื่อบูชา
อืม
คงคานะ
ครับผม
บูชาน้ำ
อ่า
ก็อย่างไรก็ดี
ครับผม
คนไทยเรานั้น ได้สืบสานประเพณีงานลอยกระทงมา ตั้งแต่ต้นจนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่เจริญพร
ครับผมครับก็เห็นร่องรอยวัฒนธรรมนะครับท่านผู้ชมครับ วัฒนธรรมไทยของเราเองนะครับก็รู้จักงานลอยกระทงเนี่ยมานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยุคกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีนะครับกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้นะครับก็ยัง มี วัฒนธรรมดีๆอย่างนี้นะครับซึ่งก็เมื่อวันก่อนที่ผ่านมานั้นเราก็เห็นบรรยากาศที่ดีนะครับพระอาจารย์ให้ความเมตตาเล่าเรื่องกระทงที่ประเทศอินเดียมาแล้วนะครับพระอาจารย์ครับ เราก็มองว่าพระอาจารย์ครับเรื่องของงานลอยกระทง ของอินเดียกับของประเทศไทยของเราณปัจจุบันนี้นะครับจริงๆแล้ว
เจริญพร
ของเราจะบูรณาการไปมากเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีการลอยกระทงของอินเดียบูชาแม่คงคา
เจริญพร
เท่านั้นใช่ไหมครับหรือเกี่ยวกับทางพุทธศาสนาของเราจะมีทางพระพุทธศาสนาอยู่ด้วยไหมครับ
เจริญพร มีจะแฝงด้วยพระพุทธศาสนา
ครับ
ทางคนไทยเราจะบอกว่าการบูชาลอยกระทงวันนี้
ครับ
เป็นการบูชาต้อนรับ ที่ พระพุทธองค์เสด็จจากสวรรค์ที่ไปแสดง
ครับผม
ธรรมบนสวรรค์นั้นและกลับลงมา
ครับผม อืม
ส่วนอินเดียนั้น เขาบูชา แม่น้ำบูชาน้ำคงคาคงคานี่เป็นสายเลือดของคนอินเดีย
อืม
จริงๆ แต่ คนไทยเรานั้น เป็นประเพณีและพัฒนาขึ้นมาปัจจุบันนี้แล้วก็มีงานแทรกเสริมเข้าไปอย่างเช่นมีการประกวดนางนพมาศ
ครับ
หรือว่าประกวดไฟ เรือต่างๆอันนี้ขึ้นมานะเป็นการเสริมขึ้นมาเจริญพร
ครับผม ครับผมอ๋อนะครับบูรณาการจริงๆวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆก็มีส่วนร่วมด้วยประเทศไทยของเราเองก็ได้บูรณาการกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นวัฒนธรรมของชาติเข้าไปด้วยหลายรายการทีเดียว
เจริญพร
นะครับ ครับคราวนี้พระอาจารย์ครับในเมื่อเรารู้จักงานลอยกระทงพอสมควรแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของธรรมะทั่วๆไปบ้างนะครับเพราะว่าณปัจจุบันนี้เราเองก็ค่อนข้างที่จะ
เจริญพร
คือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันพอสมควรในเรื่องของการตีความธรรมะก็ดีนะครับในเรื่องของการ
เจริญพร
ใช้ธรรมะในชีวิตประจำวัน นะครับก็มองว่าพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยก็มีอะไรที่ดีๆเยอะ มากมายเลยนะครับ
เจริญพร
ก็อยากจะให้พระอาจารย์ว่า กับการที่มนุษย์ของเราอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปทางการบ้านการเมืองหรือว่าเรื่องต่างๆ
เจริญพร
นะครับเราจะมีธรรมะข้อใดมาเป็นเครื่องชโลมใจบ้างครับ
เจริญพร อย่างไรก็ดีปัจจุบันเนี่ยนะคนไทยเราเนี่ย
ครับ
แม้แต่การนำภาษาเข้ามาใช้
อืม
การนำวัฒนธรรมต่างประเทศเข้ามาใช้
ครับ
ถ้าคนไทยเรา เอามาแล้วมาปรับปรุง
ครับ
นะ เปลี่ยนแปลงให้เข้ากับคนไทย
ครับ
อันนี้มันก็จะเจริญก้าวหน้าแต่เอาของเขามาแล้วล้วนๆ
อืม
ดุนๆไม่มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเข้ากับคนไทย
ครับ
วัฒนธรรมไทยเรามันก็จะเลือนลางหายไปเรื่อยๆทีนี้ด้านถึงความคิดเนี่ย บางคนบางท่านซึ่งมีความรู้มีความสามารถสูงแต่มอง
ครับ
เขาเรียกว่ามองต่างมุมนะณปัจจุบันนี้
อืม ครับผม
อย่างเช่น อาตมาเคยบรรยายให้กับ นายแพทย์กลุ่มหนึ่ง มีทั้งแพทย์หญิงทั้งแพทย์ชาย
ครับ
ซึ่ง ตอนนั้นอยู่ที่ประเทศอินเดีย
ครับ
ได้นำเอาภาษา มาใช้ ซึ่งเป็นภาษาสันสกฤตนำมาใช้
อืม
บังเอิญตัวอาตมาก็พอรู้ภาษาสันสกฤตบ้านในเบื้องต้นนะ
ครับผม
เอานำเอาภาษาสันสกฤตเนี่ยมาใช้ในเมืองไทยแต่ไม่เปลี่ยนความหมาย
อืม อ๋ออ๋ออ๋อครับ
นะก็ทำให้ เข้าใจผิด
อืม
อย่างยกเช่นคำว่า ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยซึ่งบังเอิญวันนั้นเนี่ยอาตมาได้ให้พรกับญาติโยม
อืม ครับ
ซึ่ง เป็นวันขึ้นปีใหม่
ครับ
ได้ อวยพรให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้กลับเมืองไทย
อืม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครอง
ได้คุ้มครอง
ท่านทั้งหลาย
ครับ
เชิญพร
อ่า
ปรากฏว่า มี คนหนึ่ง ยกมือขึ้นว่า พวกข้าพเจ้าไม่ขอรับพรคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่น
อืม ครับ
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาคำว่า ศักติ แปลว่าอำนาจ
อืม ครับ
นะอำนาจในทางภาษาสันสกฤต
ครับ
แต่ เราก็เอามาใช้มากแต่เป็นความหมายในสิ่งที่ดี
ครับผม
แต่ทางต่างประเทศทางชาวอินเดียนั้นเขาถือว่าเป็นสิ่งที่เคารพบูชาของเขา ศักติคือแปลว่าอำนาจหรือ power
อืม ครับผม ครับผม
เจนพร
ฮะ
อันนี้แหละ คือต่างความคิดต่างมองต่างมุมการ ทำงานในกลุ่มคนงาน แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
อืม
การปกครองในประเทศก็ไม่เหมือนกัน
ครับ
จะให้เหมือนกันทั้งหมดนั้นมันเป็นไปไม่ได้พระพุทธองค์ตรัสไว้เลยว่าคนเราที่เกิดมาเนี่ย
อืม ครับ
ต่างจิตนานาจิตตัง
ครับผม
เปรียบเสมือนดอกบัว
ครับผม
สี่เหล่าพระพุทธองค์เปรียบเทียบเอาไว้เพราะฉะนั้น
ฮะ
ต้องทำใจ ต้องคิด
ครับ
คนที่พูดอะไรมาคิด ฟังให้ดี
อืม
เสร็จแล้วก็ อย่าเพิ่งตัดสินใจในขณะนั้น
อ๋อครับครับ
อดทนเอาไว้ก่อนถ้าเราตัดสินใจทันทีทันใดนั้น
อืม ครับ
อาจจะผิดพลาดได้ทำให้เกิดการทะเลาะขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นขันติตรงนี้ไม่ว่าอะไรก็ตามเกิดขึ้นมาในเรื่องราวต่างๆที่มีความขัดแย้งต่างๆนั้น
อืม ครับ
ขอให้ใช้ขันติ
อืม คือความอดทน
เจริญพร ถูกต้อง
ครับอย่าให้เป็นขันแตกนะท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านพระอาจารย์พระมหาทองเชิดกตปุญโญท่านได้พาพวกเราไปที่อินเดียมาแล้วนะครับแล้วก็ยัง พูดถึงเรื่องของขันติธรรม เอามาใช้ประกอบในการดำเนินชีวิตได้ในวันนี้ก็คิดว่าคงจะพอสมควรนะครับ ท้ายนี้กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงอย่างเดียวนะครับ
เจริญพร
ครับผม ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอีกช็อตหลังก็จะมีโอกาสได้พบกับ คุณหมอครับซึ่งท่านมีความคิดดีๆในการที่จะใช้ธรรมะเรียกว่าธรรมะโอสถนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมไทยของเราในช่วงหลังนะครับ ช่วงนี้เราก็ ขอเชิญไปพบกับคุณหมอท่านนั้นขอเชิญครับ ท่านผู้ชมครับโอกาสดีนะครับที่จะได้พบกับนักศึกษาระดับปริญญาโท ของบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับซึ่งกระผมเองได้เรียนให้ทราบไปก่อนหน้านั้นว่าจะเชิญท่านมาร่วมรายการด้วย นะครับก็คือสัตวแพทย์มงคลนะครับซึ่งท่านจะมา เล่าให้เราฟังว่าท่านมีความสนใจอะไรอย่างไรบ้างในเรื่องของพุทธศาสตร์ พอมาเรียนแล้วเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเรื่องอะไรบ้างนะครับก็คงจะมาเล่าสู่กันฟัง รวมทั้งท่านยังมีโครงการนะครับดีๆก็คือโครงการธรรมโอสถ ธรรมโอสถในความหมายก็คือว่าใช้ธรรมะในการดูแลรักษาจิตใจของผู้คนนะท่านมีวิธีการอะไรอย่างไรนั้นนะครับก็คงจะเรียนถาม นะ สัตวแพทย์มงคลในโอกาสต่อไปนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าจะได้พบกับ นายแพทย์มงคลเทพ เกษตรกุลนะครับวันนี้ก็มาพบกันแล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับเรื่องของการมาเล่ามาเรียนที่นี่เป็นยังไงครับ
ครับผมชื่อนายสัตวแพทย์มงคลเทพเกษตรกุลนะครับ
ครับ
ก็ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาที่นี่ขณะนี้เรียนอยู่ระดับปริญญาโทปี 2สาขาพุทธศาสตร์ครับผมก็ยังเหลือวิทยานิพนธ์
ครับ ครับ
ที่ จะต้องดำเนินการอยู่ครับ
มีอะไรที่มันกิ๊กขึ้นมาในสมองมันครับที่มาเรียนแล้วเนี่ยที่จะเล่าสู่กันฟัง
เป็นความโชคดีมากครับคือผมเคยแบ็คแพ็คไปอินเดีย
อ๋อครับ
กับภรรยา
ฮะฮะ
ไปเสร็จแล้วก็ไปไม่ครบสังเวสีหรอกฮะ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นอีกปีหนึ่งก็ไปแบบที่เรียกว่าเป็น หรูทีเดียวแล้วฮะ
อืม
ก็ สามารถครบ สังเวสี
ครับ
ตรงนั้นอาจจะเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน
ครับจุดเปลี่ยน
ทีเดียวทำให้หันมา ให้มากกว่าในบัตรประชาชนว่าเป็น ศาสนาพุทธ
ครับผม
<laughs> ก็คือ แล้วก็โชคดีอย่างคือมหาวิทยาลัยมกุฏราชนี่อยู่ใกล้ สถานที่ทำงานของผมใกล้บ้านผมก็มาเรียนแล้วก็
อืม ครับ อืม
สมใจมากครับ
ตอน
แทบจะเรียกได้ว่าเกิดมาถ้าได้มาถ้าไม่ได้มาเรียนเนี่ยก็เสียชาติเกิดครับ
เสีย <laughs> ถึงขนาดนั้นเชียว
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับอาจารย์ครับ
เสียชาติเกิดเลยครับครับ
ครับ
แล้วก็ความรู้ในทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับแล้วก็ เรื่องของการดูแลรักษาสัตว์เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันสามารถ apply กันได้ไหมครับ
โอ้มากทีเดียวครับอาจารย์ครับ
อืม
คือ เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเรียนเนี่ยมันมีวิชาหนึ่งที่เรียกว่าวิชา MBO
ครับ
หรือคัพภวิทยาเนี่ย
อืม
เราก็อาจจะ ย้อนลึกๆไปพอมาเรียนพระไตรปิฎกเนี่ย
อืม ครับ
สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ สอนเรื่องคัพภวิทยาเนี่ยก็คือในพระไตรปิฎกนี้กล่าวไว้หมดแล้วฮะ
อืม
กล่าวไว้แล้วก็ชัดเจนลุ่มลึกลึกซึ้งกว่า
อ่าอ่า ครับ
มากทีเดียวแล้วครับ
อืมครับผมที่มันจริงๆแล้วพระพุทธศาสนาของเรานี่ล้ำสมัย
แน่นอนครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ยืนยันให้จริงๆแล้วก็พูดมานานแต่ว่าอาจจะไม่ใช่นักวิชาการทางด้านวิทยาศาสตร์คุยนะครับหรือพูด นะครับคุณหมอครับนอกจากเรียนแล้วเนี่ยนะครับต่อไปนี่ก็คือว่าเราก็มีทีมงานอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ในการที่จะทำกิจกรรมอะไรดีๆเพื่อสังคม อย่างเช่นโครงการธรรมโอสถเป็นยังไงครับ
ครับ โครงการธรรมโอสถก็เกิดจาก ลักษณะว่าเนื่องจากชั้นเรียนของกระผมเนี่ยผมเรียนภาค เรียกว่าภาคปกติ
ครับ
คือเรียนในวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยฮะ
อืม
ก็ยังมีอีกภาคหนึ่งคือเป็นเรียกว่าภาคพิเศษ
ครับ อืม
ภาคพิเศษนี่เขาก็จะเรียนส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ
แต่ผมสะดวกที่จะเรียนภาคปกติในชั้นเรียนของผมก็มีทั้งแม่ชีมีทั้งพระ
อืม อ่า ครับผม
<laughs> ก็คือ
ครบ
ครบครับครบองค์
พุทธบริษัท
<laughs> พุทธบริษัทเลยครับ
อ่า
ทั้งชั้นเนี่ยเราก็3ฝ่ายก็จบแทบจะเรียกว่าเหลือวิทยานิพนธ์เพียงประการเดียว
ครับ
เราก็คิดว่าส่วนที่เราเรียนเนี่ยเราบำเพ็ญประโยชน์ได้เราก็สามารถที่จะก่อตั้งชมรมแล้วก็ทำประโยชน์ในวงกว้างขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือเหมือนกับ
อ่า
เป็นการ เผยแผ่ช่วยเราเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
อืม ครับ
ซึ่งเป็นหน่อเนื้อเชื้อไขของ พระพุทธเจ้าครับ
ครับผม
เราเรียนแล้วเก็บไว้เฉยนี่ไม่ดีแน่นะ
ครับอ่าฮะฮะ
<laughs> เราก็คุยกันตกผลึกกันแล้วตกผลึกกันอีกหลายรอบฮะก็เลยจัดตั้งเป็นชมรมที่เรียกว่าชมรมธรรมโอสถขึ้นมานะครับแล้วก็
อืม ครับผม
ท่านอาจารย์ก็กรุณาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ร่วมอยู่
ครับ ครับ
ในชมรมนี้ด้วยนะครับผมรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านก็ให้การสนับสนุน
อ่า อืม ครับ
นะครับ
ก็คือเป้าหมายก็คือเพื่อช่วยเหลือสังคม
ครับผมคือเราพื้นฐานเนี่ยเราคิดว่าธรรมโอสถในชื่อก็บอกอยู่แล้วชัดเจน
นะครับแล้วก็ ฮะ
แล้วง่ายๆนะครับ เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจว่า ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถแก้โรค
ครับ
ของปุถุชนคนธรรมดา ของผู้คนในวงสังคมของทุกกลุ่มอาชีพ
ครับ
ได้ทั้งสิ้นทั้งหมด
อืม
เพราะเราจะพบอยู่เสมอว่า เราจะรู้เสมอว่า ศาสนาพุทธก็คือว่าด้วยเรื่องทุกข์และก็
ครับ
การแก้ปัญหาทุกข์
ครับ
แต่ในเชิงการแพทย์นั้นทุกข์ก็คือโรคประการหนึ่ง
ฮะ
โรคอาจจะมองไม่ชัดเหมือนโรคทางกายแต่ทุกคนมีโรคทางจิตใจ
ครับ อืม
ประเด็นที่บอกว่ามีความเครียดเนี่ยถ้าในเชิงจิตวิทยาหรือว่าเวชศาสตร์ ทางจิตเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นโรคประการหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
แต่โรคนั้นไม่สามารถบำบัดได้ง่ายๆเพราะบางคนรู้ตัว แต่บางคนไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ยอมรับ
ครับ อืม
จุดใหญ่ใจความก็คือการไม่ยอมรับว่าป่วย
ครับ
แต่มีความเครียด
อืม
แล้วก็เป็นที่น่าโชคดีว่า ในเมืองไทยเราเนี่ยทุกคนก็ จะพูดว่าตัวเองเป็นศาสนาพุทธเป็นพุทธศาสนิกชนแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจนักว่าได้เอา
ครับ
พระธรรม ในพระพุทธศาสนานี้
ครับ อืม
มาแก้ปัญหาหรือมาบำบัดทุกข์บำบัดโรคหรือไม่ เพราะฉะนั้นกลุ่มชมรมธรรมโอสถนี้เกิดขึ้น
ครับ
ก็ด้วยจุดประสงค์ว่าเพื่อเผยแผ่แล้วก็ชี้ประเด็นชี้จุด
ครับ
ในบุคคลนั้นๆโดยการจัดเป็นหลักสูตรฝึกอบรมนะฮะ
ครับ
ขณะนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังขอทุนสนับสนุนจากสวรสนะครับ
ครับ
คือเป็นงานวิจัยด้วยนะฮะ
อืม
เราก็จะทำกัน
ครับผมครับผมท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็เป็นความคิดดีๆนะครับเรียกว่าเป็นความคิดในการต่อยอดการที่ได้รับความรู้จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยไปแล้วนะครับก็จะทำประโยชน์เพื่อสังคมมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ศิษย์เก่าของเราบางท่านนะครับที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกไปแล้วนะครับก็เปิดบ้านนะครับคุณหมอครับให้เป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรม
ครับผม
นะครับทุกวันเสาร์ แรกของเดือนอะไรทำนองนี้นะครับก็มีเหมือนกัน
ครับผม
นะครับก็ยังมีอีกหลายๆกรณีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับที่ ถือว่าเป็นผลอันไพบูลย์ที่เกิดขึ้นจากการได้ศึกษาเล่าเรียนที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งรัชกาลรัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลนะครับได้ทรงร่วมกับทางคณะสงฆ์เมื่อ100 กว่าปีนะครับ178 ปีที่ผ่านมานะครับสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ ครับคุณหมอครับอยากจะวกไปในเรื่องของการเอ็กซ์ไซส์บ้างคราวนี้นะครับการเดินวิ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณหมอรู้สึกจะเป็นนักวิ่งด้วย
ครับผม
ครับผม
คือแม้กระทั่งวิทยานิพนธ์เนี่ย
ครับ
ที่กระทำอยู่เนี่ย
ฮะ
ก็ทำในหัวข้อเรื่อง การประยุกต์ใช้หลักพละห้าในการวิ่งมาราธอน
อืม ครับผมอืม
ศึกษาเฉพาะกรณีกรุงเทพมาราธอน
อ๋อครับครับ
ครับผม ก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางคณะกรรมการจะดำเนินการก็อยู่ในบทที่2ที่3แล้วนะฮะ
นะ ครับอืม
ครับผม
ครับผม
คือการออกกำลังกายการวิ่งนี่ว่าไปแล้วเนี่ย เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งว่าปัจจุบันความตื่นตัวเรื่องการออกกำลังกายด้วยการวิ่งเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น
ครับ เพิ่มมากขึ้น
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นจากภาพยนตร์ที่ไม่นานวันนี้
ครับผม
รัก7ปีดี7หนนะฮะ
อ๋อครับ
ก็จะเห็นวัยรุ่นต่างๆเข้ามา แล้วก็วิ่งมากขึ้นแต่ก็น่าเสียดายเหมือนกันว่าบางทีมันเป็นความวูบวาบหรือเป็นกระแสจากภาพยนตร์เท่านั้น
ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าจะดีก็คือ เติมเชื้อเข้าไปให้มัน
ครับ
อยู่ในกระแสต่อไปให้มันนานที่สุดซึ่งก็มีหลายกลุ่มหลายชมรมกระทำอยู่
ครับ อืม ครับ
ขอเอ่ยนามอย่างเช่นของกลุ่มอาจารย์สถาวรลันนิ่งนะ
ครับครับ
ท่านเป็นอดีตนักกีฬานักวิ่งทีมชาติเก่านะฮะ
อืมครับ
ท่านก็จัดตั้งชมรมขึ้น
ฮะ
แล้วก็กลุ่มชมรมตามชุมชนตาม หมู่บ้านหรือแต่ละจังหวัดก็มีนะฮะ
อืมครับ
ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับทางศาสนาเราจะได้ยินได้ฟังถึงการวิ่ง อยู่เสมอเรื่องการวิ่งสมาธินะฮะ
ครับอืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นบทบาทสำคัญของสสส.ซึ่งรณรงค์มาต่อเนื่องหลายปี
ครับ
มีคำพูดที่น่าคิดเช่นกันว่า กายที่ดีต้องเคลื่อนไหว
ครับ
ใจที่ดีต้องสงบนิ่ง
อืม
ก็คือเป็นการผนวกกายและใจเข้ามา
ครับ
ส่วนทางด้านจิตใจเรานี่ก็น่าจะรณรงค์เรื่องการปฏิบัติภาวนาสมาธิให้มากขึ้นนะฮะ
ครับ
มันสามารถกลมกลืนแล้วก็สอดคล้องกันได้ครับ ครับผม
อืมครับผมแหมท่านผู้ชมที่เคารพครับ <laughs> ฟัง นายแพทย์ นายสัตวแพทย์มงคลเทพเกษตรกุลท่าน อธิบายแล้วนะครับจริงๆแล้วจริงๆก็เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ครับ
มาศึกษาเล่าเรียนที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับรวมทั้งการทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะในชมรมธรรมโอสถ นะครับรวมทั้งเรื่องของการเป็นนักวิ่งตัวยง <laughs> จริงๆแล้วที่บ้านเนี่ยเหรียญไม่มีที่จะแขวนนะ
ครับผม
เป็นผู้ที่สนใจใส่ใจเรื่องสุขภาพผมมีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรมครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
เช้าวันนั้นรู้สึกฝนตกครับ
ครับผม
เห็นนักวิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่แยแสกับเสียงฟ้าร้องฝนตกเลยนะครับ
อ๋อ
ว่าไม่ทราบว่าฟ้าร้องฝนตกหรือว่าฟ้าผ่าไงฉันก็ไม่แคร์
นักวิ่ง จะชมชอบเลยฮะถ้ามีฝนปรอยๆตกลงมาเนี่ยครับชอบเลยครับ
ชมชอบ เลยครับชอบด้วยใช่ไหมฮะ โอ้ครับผม
ครับผม
นะแหมขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการอยู่
ครับผม ครับ
รายการอยู่เย็นเป็นสุขของเรานะครับขอขอบคุณ
ครับครับ
ท่านนายสัตวแพทย์มงคลเทพเกษร
เทพ
เกษตรกุลครับ
ครับผม
เทพเกษตรกุล เป็นอย่างสูงทีเดียวขอบคุณนะครับท่าน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาจารย์นะครับ
ขอบคุณครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของรายการ อยู่เย็นเป็นสุขของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนะครับกับผม ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการของเราด้วยดีมาโดยตลอดนะครับเราก็จะพยายาม นำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมและก็กิจกรรมดีๆของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย มานำเสนอต่อท่านผู้ชมเป็นประจำ นะเราก็ขอขอบคุณทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์เป็นอย่างสูงทีเดียวนะครับที่ให้ความเมตตากับทางมหาวิทยาลัยของเราวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับผมพร้อมด้วยวิทยากรกราบลาพระคุณเจ้าลาท่านผู้ชมสวัสดีครับ